การเข้าทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารในการทำงาน TEC-W ด้วยการใช้ระบบดิจิทัล มีขั้นตอนในการเข้าสู่ระบบและการทำแบบทดสอบดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบการทดสอบด้วยระบบดิจิทัล 1.1 ผู้เข้าสอบกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านตามที่กำหนด 1.2 คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 2 เลือกแบบทดสอบที่ต้องการเข้ารับการทดสอบ 2.1 เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว จะปรากฏรายการของแบบทดสอบที่มีอยู่ในระบบ 2.2 เมื่อถึงเวลาเริ่มทำข้อสอบตามที่กำหนด ให้ผู้เข้าสอบคลิกปุ่ม Refresh ของแบบทดสอบที่ต้องการเข้ารับการทดสอบ โดยแบบทดสอบจะเปลี่ยนสถานะจาก Disable เป็น Enable 2.3 ให้ผู้เข้าสอบ คลิกที่ปุ่ม Start ที่อยู่มุมขวาล่าง ใต้รายการแบบทดสอบที่ต้องการ เพื่อเข้าสู่การทดสอบ ผู้เข้าสอบจะต้องทำข้อสอบในส่วน listening และ speaking จนแล้วเสร็จแล้วยืนยันการส่งคำตอบ หลังจากนั้นจึงเริ่มทำข้อสอบในส่วนต่อไปได้ โดยไม่สามารถย้อนกลับมาทำข้อสอบได้อีก ขั้นตอนที่ 3 วิธีการทำแบบทดสอบ 3.1 การเริ่มใช้งานไฟล์เสียงสำหรับการทดสอบรูปแบบการฟัง จะเริ่มใช้งานโดยอัตโนมัติตามมาตรฐานการทดสอบ 3.2 การเลือกคำตอบ 3.3 การเลือกไปยังข้อต่อไป คลิกเลือกลำดับข้อ หรือคลิกปุ่ม next ผู้เข้าสอบสามารถ zoom in zoom out ในกรณีที่ต้องการปรับขนาดและการมองเห็นของเนื้อหา 3.4 การตรวจสอบแสดงสถานะการทำข้อสอบ แสดงสถานะการทำแบบทดสอบ แถบเครื่องมือสำหรับตรวจสอบข้อที่ยังไม่ได้ตอบ แถบแสดงเวลาที่เหลือของการทำแบบทดสอบ แถบ Progress Bar แสดงความก้าวหน้าในการทำแบบทดสอบ 3.5 การส่งแบบทดสอบ เมื่อทำแบบทดสอบถึงข้อสุดท้ายแล้ว คลิกปุ่ม End Test เพื่อส่งแบบทดสอบ คลิกปุ่มโอเคเพื่อยืนยันการส่งแบบทดสอบ ภายหลังการยืนยันการส่งแบบทดสอบ ระบบจะนำทางไปยังหน้าหลักของโปรแกรมโดยอัตโนมัติ คลิกปุ่ม Log Out เพื่อออกจากระบบการทดสอบ